สวัสดีครับผมโยจาก Neta สาขารังสิตนะครับ วันนี้ผมจะพาลูกค้าทุกท่านไปรู้จัก Cruise Control ของ NetaV นะครับ ไปกันเลย แล้วแล้วเราก็ขึ้นมาอยู่บน NetaV กันแล้วนะครับ เราจะมาสอนใช้ใน Cruise Control NetaV กันนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ กดลงนะครับเป็น D ออกตัวนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปกันเลยนะครับ การใช้ Cruise Control ใช้ง่ายๆนะครับ เราเข้าโหมด D แล้วนะครับ เราแค่กดลงอีกหนึ่งที่นะครับ ความเร็วก็จะอยู่ที่สี่สิบสี่กิโลเมตรนะครับ เราถ้าเกิดเราจะเพิ่มความเร็วนะครับ กดตรงปลายปุ่มด้านซ้ายมือนะครับ กดเลื่อนขึ้นนะครับ ความเร็วเราก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับนะครับ ก็ตามคันข้างหน้าไปนะครับ ก็ถ้าเกิดเราจะลดความเร็วก็กดลงนะครับหนึ่งทีนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะยกเลิกนะครับ แล้วก็แค่แตะเบรกนะครับ ข้างล่างก็ยกเลิกแล้วนะครับ ใช้งานง่ายมากนิดเดียวครับตัวนี้ และเราก็ถึงโชว์รูมแล้วครับนะครับ เดี๋ยวฝากไว้นิดนึงนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจหรือว่าอยากจะ test drive นะครับ มาที่โชว์รูมสาขารังสิตแล้วก็ติดต่อน้องโยนะครับ ตรงนี้ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโยด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ